มาตรฐานบัญชีใหม่หรือที่เราเรียกกันว่า tfrs เก้า ส่งผลอย่างไรบ้างต่อหุ้นกลุ่มการเงิน และเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น Tisco ที่กำไรโตมาตลอด พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Stock Addict Podcast เปิดโลกลงทุน รายการที่จะทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายเข้าใจได้ฟังสบาย สำหรับคลิปนี้นะครับ จริงๆเนี่ยก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังครับมาดูงบการเงินของ Tisco กัน ไม่ได้เป็นการชี้นำแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมเนี่ยแค่มองว่า Tisco เติบโตมาตลอด แต่ทำไมอยู่ดีๆ ปีนี้เนี่ยรายได้ถึงลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้เป็นที่สงสัย ผมก็ไปหาคำตอบมาครับ แต่จะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยมาดูด้วยว่าคำตอบที่ผมได้มาเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ว่ามันก็ต้องพูดถึงเรื่องของมาตรฐานบัญชีใหม่ครับ ก็คือ tfrs เก้า ก็เป็นเพราะว่าไอ้มาตรฐานบัญชีตัวนี้ล่ะครับ ที่ทำให้หุ้นของ Tisco เนี่ยมีกำไรที่ตกลงมาก ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาพูดถึง tfrs เก้า กันก่อนนะครับ แล้วเราจะไปดูงบ Tisco ด้วยกัน อาจจะมีเกริ่นนิดหน่อยบ้างให้พอรู้จัก Tisco นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นการชี้นำ ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อแต่อย่างใดนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยผมเองอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ผมแค่อยากชวนคุณผู้ฟังมาดู แล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูว่า tfrs เก้า เนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อหุ้นการเงิน จุดประสงค์คือประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำ ก็มาพูดถึง tfrs เก้า ครับ tfrs เก้า เนี่ยจะส่งผลหลักๆครับในสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของการด้อยค่าของสินทรัพย์ครับ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยคือการตั้งสำรอง เพราะว่าหุ้นกลุ่มการเงินเนี่ยครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะลงทุนในธุรกิจอื่นด้วย รายได้หลักของธุรกิจกลุ่มนี้ครับ ก็จะมาจากดอกเบี้ย และก็รองลงมาเนี่ยเป็นค่าบริการหรือว่าเป็นการลงทุน สัดส่วนรายได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ในทุกๆบริษัทครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามามองเรื่องของเงินลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนในหุ้น หรือว่าตราสารหนี้ แบบนี้ครับคุณผู้ฟัง สมมุติว่าผมเนี่ยทำธุรกิจขายไก่กระป๋องใช่ไหมครับ แล้วผมเนี่ยไปลงทุนซื้อหุ้นด้วย หากคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับผม ก็คงอยากรู้ว่าเงินที่ผมไปลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ แล้วเงินที่ไปลงทุนเนี่ยผมตั้งใจจะลงทุนระยะยาวหรือว่าแค่เล่นเก็งกำไร แบบนี้ครับ เจ้า tfrs เก้า เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็เห็นภาพตรงนี้ชัดขึ้น โดยเวลาที่เราเปิดเข้าไปดูงบในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะครับ ตามภาพที่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับ คุณผู้ฟังเนี่ยจะเห็นรายการหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะทำไฮไลท์ไว้ให้ ตรงนี้เนี่ยจะเขียนไว้ว่ากำไรขาดทุนสุทธิจากเครื่องมือทางการเงินที่วัดมูลค่าด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรขาดทุน ตัวเลขตรงนี้ครับคุณผู้ฟังหมายถึงว่าเงินลงทุนระยะสั้นที่บริษัทเนี่ยนำไปลงทุนในตราสารต่างๆ คิดออกมาแล้วครับ มันมีกำไรหรือขาดทุนมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณผู้ฟังดูในงบของ Tisco ก็จะเห็นเป็นวงเล็บ แปดสิบเจ็ด ล้านใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือมูลค่าเนี่ยมันขาดทุนอยู่ แปดสิบเจ็ด ล้านนั่นเองครับ แต่ว่าเจ้าขาดทุนตรงนี้เนี่ยเป็นขาดทุนจริงหรือว่าแค่ขาดทุนทางมูลค่าเนี่ยเราต้องไปดูในงบกระแสเงินสดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ใจความหลักๆที่ผมอยากจะสื่อให้ฟังครับ คือเจ้ากำไรขาดทุนสุทธิจากเครื่องมือทางการเงินตรงนี้เนี่ยเป็นตัวบอกว่าบริษัทใช้เงินจำนวนเท่านี้ครับ แปดสิบเจ็ด ล้านเนี่ยในการลงทุนระยะสั้น ทีนี้ครับเรามาดูการลงทุนระยะยาวบ้าง ในส่วนของการลงทุนในตราสารระยะยาวเนี่ยจะอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอและทำไฮไลท์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้คำเดียวกับข้างบนเลยครับคุณผู้ฟัง แต่จะมีคำต่อท้ายเพิ่มเข้ามาครับว่าเบ็ดเสร็จอื่น ก็คือกำไรจากการวัดมูลค่าเงินลงทุนในตราสารหนี้ด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น ตรงนี้ครับก็หมายถึงการลงทุนระยะยาว ซึ่งชื่อมันเนี่ยก็บอกไว้อยู่แล้วครับว่าเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ ข้างบนเนี่ยที่ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนอาจจะไม่ได้แยกย่อย อาจจะลงทุนไว้ในหลายๆอย่างนะครับ อาจจะเป็นหุ้นเป็นทองเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือดูจากตัวเลขแล้วครับ คิดว่าน่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นมากกว่า หรืออาจจะเป็นกองทุน หรืออาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ราคาผันผวนมากๆ แล้วก็เป็นทิศทางขาลงในช่วงนี้นะครับ ตราสารหนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ เพราะว่าตราสารหนี้ในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้เนี่ยก็มีติดลบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยก็เป็นไปได้ครับ แต่เหมือนที่บอกครับว่าเจ้างบตรงนี้เนี่ยทำมาให้เราเห็นหลักๆ คือให้เราเนี่ยรู้ว่าสินทรัพย์ที่บริษัทลงทุนอยู่ครับ เป็นสินทรัพย์ระยะยาวหรือระยะสั้น แล้วเจ้าระยะยาวระยะสั้นเนี่ยกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ณปัจจุบัน ก็เจ้าตัวเลขลบ แปดสิบเจ็ด ล้านตรงนี้ครับ คุณผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่กดรายได้ของ Tisco ไว้เช่นกัน เพราะว่าถ้าเพิ่มตรงนี้มาเนี่ยรายได้ก็จะโตขึ้นนิดหน่อยเช่นกันครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงส่วนถัดไปครับที่ tfrs เก้า ส่งผลกระทบเนี่ยก็คือในเรื่องของการตั้งสำรองหนี้นั่นเองครับ การตั้งสำรองหนี้เนี่ยคืออะไร ผมเกริ่นให้ฟังแบบสั้นๆนะครับ ว่าในโลกของธุรกิจการเงินเนี่ย เวลาที่ปล่อยกู้ออกไปแล้วครับ แล้วประเมินแล้วว่าการปล่อยกู้ครั้งนี้เนี่ยมันผิดทาง เหมือนการลงทุนผิดทางเลยครับ ก็จะมีการตั้งสำรองไว้ การตั้งสำรองเนี่ยเหมือนผมปล่อยกู้ให้คุณผู้ฟังใช่ไหมครับ แล้วผ่านไปสัก สามสี่ เดือนคุณผู้ฟังเนี่ยไม่จ่ายเงินคืน แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ตกลงยกเลิกสัญญากัน หรือว่าทำเรื่องตามกฎหมายชัดเจน ว่าหนี้ของคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นหนี้เสีย แค่คุณผู้ฟังเนี่ยยังขอผ่อนมา แต่ทางธนาคารเนี่ยครับมีความเสี่ยงแล้วใช่ไหมครับ เริ่มเห็นความเสี่ยงแล้วว่าอาจจะไม่ได้หนี้คืน ก็ต้องมีการตั้งสำรองไว้ การตั้งสำรองตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าเวลาที่มีคนมาฝากเงินเนี่ย แน่นอนว่าผมเนี่ยก็ต้องเอาเงินนั้นไปลงทุน แต่ถ้าผมคาดการณ์แล้วว่าเงินลงทุนนั้นจะไม่ได้กลับครับ ผมต้องมีการสำรองเงินไว้ เผื่อในกรณีที่เจ้าของเงินเนี่ยเขามาขอเงินคืน ผมจะได้มีเงินให้ จะได้ไม่เป็นแบบสมัยต้มยำกุ้ง ที่เราเนี่ยปล่อยกู้กันง่ายไป ปล่อยกู้กันมากไป แล้วก็จริงๆแล้วต้มยำกุ้งมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการ ปล่อยกู้ภายในประเทศ ยังมีเรื่องของค่าเงินต่างประเทศที่เราดึงมา leverage มากไป leverage คือการที่เราใช้หนี้ครับ เป็นแรงผลักดันในการสร้างผลกำไรสร้างผลตอบแทน ซึ่งในยุคนั้นนะครับ ก็มีการดึงเงินจากภายนอกเข้ามาจำนวนมาก แล้วพอมาถึงช่วงที่ต้องคืนหนี้กลับครับ กลายเป็นว่าค่าเงินของเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมากมายตามมา ถ้าสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ผมอาจจะทำเป็นคลิปถัดๆไป แต่ทีนี้เรากลับมาเข้าเรื่องของเราต่อที่การตั้งสำรองหนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นคำอธิบายครับจากแบงก์ชาติ ก็เจ้าการตั้งสำรองหนี้เนี่ยครับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังดูตามภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าในอดีตครับ เวลาที่ตั้งสำรองหนี้เนี่ยจะต้องมีการแบ่งเกรดลูกหนี้ บอกว่าลูกหนี้คนนี้นะเกรด A เกรด B เกรด C ลูกหนี้เกรด B เนี่ยอาจจะตั้งสำรองสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไป หรือลูกหนี้เกรด D เนี่ยที่ดูแล้วไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่ อาจจะต้องมาตั้งสำรองเป็นหนี้เสียก็คือตั้งสำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าปล่อยกู้ไปร้อยก็ต้องเอาเงินมาเก็บไว้หนึ่งร้อยแบบนี้ครับ แต่ด้วยการตั้งสำรองแบบใหม่เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังดูที่ช่องสีน้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะครับที่เขียนว่า tfrs เก้า เนี่ยมองลงมาครับจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยเขียนไว้ว่าสามชั้นพูดง่ายๆว่าจากอดีตครับที่เคยแบ่งชั้นลูกหนี้ไว้หกประเภทเนี่ย tfrs เก้า แบ่งเหลือแค่สามประเภทแล้วคุณผู้ฟังนึกภาพตามนะครับถ้าแบ่งแค่สามประเภทเนี่ยเวลาที่ลูกหนี้เสียครับคุณผู้ฟังก็หมายความว่าจะมีลูกหนี้เนี่ยกองอยู่ในกลุ่มเดียวกันมากขึ้นใช่ไหมครับจะทำให้ตั้งหนี้จะทำให้เราเนี่ยต้องตั้งสำรองมากขึ้น อย่างนี้ครับก็จะทำให้บริษัทเนี่ยต้องการเงินสดมา พอเราการเงินสดไปก็มีเงินสดลงทุนน้อยลง แบบนี้ครับก็เลยส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มการเงิน ทีนี้ถามว่าส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ถ้ามองในแง่ของความมั่นคงครับ ส่งผลอย่างมาก เพราะระบบ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า เนี่ยจะทำให้บริษัทที่เกี่ยวกับการเงินครับมีเสถียรภาพมีความมั่นคงด้านการปล่อยกู้มากยิ่งขึ้น มากแบบมากๆเลยครับคุณผู้ฟัง การใช้ระบบบัญชีนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ยมีโอกาสล้มเนี่ยน้อยมากๆ เพราะว่าคุณผู้ฟังนึกตามผมนะครับ สมมุติในอดีตเนี่ยผมได้เงินมาร้อยใช่ไหมครับ ผมอาจจะปล่อยไปได้เลยอ่ะเก้าสิบ อาจจะกันไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอผมได้เงินมาอีกเนี่ยก็ปล่อยแบบเดิมแบบเดิมทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วครับมีคนมาฝากเงินผมไว้ล้านหนึ่งเนี่ย แต่ผมมีเงินอยู่ในมืออาจจะไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ แบบนี้เนี่ยมันจะเสี่ยง หากลูกหนี้ที่ผมไปปล่อยกู้ไว้หนึ่งล้านเนี่ย เริ่มมีหลายคนมากขึ้นที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ แต่ด้วยระบบ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า ตรงนี้ครับ แค่ลูกหนี้เนี่ยส่งสัญญาณนิดเดียวครับ คุณผู้ฟังว่าจะเบี้ยวแล้วนะ ส่งสัญญาณมาแค่นิดเดียว พูดง่ายๆว่าส่งสัญญาณมาแค่หนึ่งเดือนแบบนี้ครับ บริษัทเนี่ยต้องมีการตั้งสำรองความเสียหายไว้หนึ่งปีเต็ม พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดผมเนี่ยปล่อยกู้ให้คุณผู้ฟังใช่ไหมครับ สิบล้าน คุณผู้ฟังเนี่ยต้องคืนผมกลับมาปีละหนึ่งล้านบวกดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสน ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยผิดนัดชำระหนี้ผมไป สามสิบ วันเนี่ยผมต้องหาเงินสดมากันตั้งไว้แล้วครับ หนึ่งล้าน แล้วเมื่อคุณผู้ฟังเนี่ยผิดหนี้ผมครบ สาม เดือน สิ่งที่ผมต้องทำคือผมเนี่ยต้องตั้งสำรองเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่คุณผู้ฟังเนี่ยค้างอยู่ เห็นไหมครับว่ามันจะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับระบบของธุรกิจการเงินมาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ธุรกิจการเงินเนี่ยครับขาดรายได้จากการนำเงินที่สำรองเนี่ยมาลงทุนเช่นกัน แต่ถามว่าถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยลงทุนแล้วมองว่าตัวเองคือเจ้าของบริษัทครับ แน่นอนว่าเราเนี่ยต้องอยากทำให้บริษัทเราเสถียรและมั่นคงไว้ก่อนใช่ไหมครับ เจ้าระบบ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า ตรงนี้แหละครับ ก็จะมาทำให้เสถียรขึ้นมั่นคงขึ้น แต่ในทางกลับกันครับ ก็อาจจะสูญเสียรายได้ลงไป ก็เลยมีการปรับใหม่นิดหน่อยครับ ในเรื่องของการรับรู้ดอกเบี้ย ในอดีตเนี่ยเวลาที่เราตั้งสำรองหนี้เสียไปครับ คุณผู้ฟัง สมมุติว่าผมมองว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นหนี้เสียละ คุณผู้ฟังอยู่ดีๆครับ สามสี่ เดือนผ่านไปจ่ายดอกกลับมา ไอ้ดอกที่ได้กลับมาตรงนี้เนี่ยครับ จะไม่เอามารวมอยู่ในรายได้ครับ แต่จะเป็นค่า มันเป็นรายได้ที่เป็นตัวคิดย้อนกลับอะครับ คือสมมุติเราคิดว่าคงไม่ได้แล้วล่ะตัวนี้ แต่ไปมาไปมากลับได้คืนมาเนี่ย เจ้าตัวนี้ครับจะไม่นำมารวมในกำไร แต่จะไปโผล่ในงบกระแสเงินสดแทน จะเป็นค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ที่เป็นการบวกกลับ แต่ทีนี้ครับไอ้เจ้าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ที่เป็นการบวกกลับเนี่ย มาตรฐานบัญชีใหม่ครับ จะอนุญาตให้นำดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมารวมกับรายได้ปกติ แน่นอนว่าการรวมแบบนี้ครับ ก็จะทำให้กำไรของธุรกิจแบงก์เนี่ยเพิ่มขึ้น พอรู้แบบนี้นะครับคุณผู้ฟังก็เลยเป็นคำถามว่าในเมื่อดอกเบี้ยที่น่าจะได้รับเนี่ยมันมากขึ้น แล้วทำไมครับรายได้ของธนาคารหรือว่ามาดูตัวกำไรสุทธิเนี่ยมันถึงลดลง ก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมครับทำคลิปนี้ขึ้นมาคุยกับคุณผู้ฟัง ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาดูกำไรขาดทุนของ Tisco ครับ หากคุณผู้ฟังดูที่รายได้ดอกเบี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่ารายได้โตใช่ไหมครับ แถมค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็ลดลงไปมาก เลยทำให้รายได้ดอกเบี้ยสุทธิในบรรทัดที่สี่เนี่ยโตขึ้นเยอะใช่ไหมครับ โตขึ้นเป็นหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ทำไมทำไมตรงรายได้สุทธิครับถึงไม่โต พอคุณผู้ฟังเนี่ยเลื่อนลงมาดูบรรทัดถัดๆไปนะครับ ก็จะไม่เห็นตัวเลขไหนที่มีนัยสำคัญ คือดูรวมๆแล้วเนี่ยรายได้ควรจะโตครับ พอดูไปดูมาครับ คุณผู้ฟังเลื่อนลงมาดูตัวที่เขียนว่ารวมค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงาน ตัวนี้ครับ คุณผู้ฟังเนี่ยจะเห็นได้ว่ารวมค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานเนี่ยเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยลดลง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ลดลงเยอะมาก คิดดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายลดลง แถมกำไรไม่ใช่กำไรขอโทษครับ รายได้เพิ่มค่าใช้จ่ายลด กำไรเนี่ยควรจะโตมากๆเลยใช่ไหมครับ ตอนที่ผมคำนวณนะครับ ผมเนี่ยคำนวณแบบแนวคิดอนุรักษ์นิยมแล้วนะครับ โดยที่คำนวณโดยใช้สูตรเก่าไม่ใช้ tfrs9 นะครับ รายได้ของ Tisco เนี่ยโตเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่โตเกือบ สามสิบ รู้สึกจะเป็น สามสิบสี่ หรือ สามสิบหก เนี่ยแหละครับ คุณผู้ฟัง เกือบ สาม บาทนะครับ กำไรต่อหุ้น รู้สึกอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด แต่ทำไมทำไมกำไรที่เรามาดูเนี่ย มันกลับเหลือแค่บาทกว่าๆใช่ไหมครับ หนึ่งบาทจุดแปดห้า สตางค์ ทำไมมันไม่เป็น สาม บาทอย่างที่ผมคิด ผมก็เลยมาดูครับ มันจะมีตัวเลขอยู่ตัวหนึ่งครับ คุณผู้ฟัง ตัวนี้เนี่ยจะเขียนว่าหนี้ศูนย์ หนี้สงสัยจะศูนย์ และขาดทุนจากการด้อยค่า เจ้าตัวนี้ล่ะครับ คุณผู้ฟัง หากคุณผู้ฟังดูเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยมีมูลค่า หนึ่งพัน กว่าล้านเลยทีเดียว พูดง่ายๆว่าถ้าหากลบกับหนี้เสียครับ ที่เพิ่มขึ้นมาต่อปีเนี่ยประมาณ ร้อย ล้าน ก็เหลืออยู่ประมาณ เก้าร้อย ล้าน เอากำไร เก้าร้อย ล้านตรงนี้เนี่ยมาบวกกับให้กำไรสุทธิของงวดเนี่ย โอ้โห รายได้ก็โตขึ้นมา สอง บาทกว่าๆเลยทีเดียว แล้วไอ้เจ้าค่าเผื่อหนี้ศูนย์ตรงนี้เนี่ย หนึ่งพัน ตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหน ย้อนกลับไปนิดหนึ่งที่ผมบอกคุณผู้ฟังก่อนหน้านี้ จำได้ไหมครับ เรื่องของการตั้งเผื่อหนี้ศูนย์นะครับ คุณผู้ฟัง เนื่องจากว่าหนี้เนี่ยสมัยก่อนมันแบ่งเป็น หก ระดับใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแบ่งเป็นแค่ สาม ระดับ โดย สาม ระดับเนี่ยผมพูดอย่างนี้ละกัน มี หนึ่ง สอง สาม เจ้าระดับที่หนึ่งเนี่ยคือจ่ายหนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เคยเบี้ยวเลยจ่ายตรง เจ้าตัวเนี้ยยังต้องตั้งหนี้สำรองไว้ครับ ยังต้องสำรองไว้ หนึ่ง ปี ซึ่งโดยปกติเนี่ยธนาคารเขาก็สำรองอยู่แล้วนะครับ เหมือนที่ผมบอกคุณผู้ฟังว่าเขาได้มา ร้อยหนึ่ง อาจจะปล่อยกู้ไป เก้าสิบ แล้วก็อาจจะมีสัญญา สิบ ปี ก็อาจจะการไว้ สิบ แบบนี้ครับ ก็เป็นการตั้งสำรอง หนึ่ง ปีเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยต่าง ตัวเนี้ยไม่ค่อยกระทบมาก แต่ปัญหาคือตัวถัดมานี่แหละครับ เจ้าตัวที่สองเนี่ยระบุไว้ว่าถ้าเบี้ยวหนี้ สามสิบ วันเมื่อไหร่นะ ต้องตั้งสำรองไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้เลยครับ ตัวนี้แหละคุณผู้ฟังที่มันทำให้ไอ้เจ้าตัวเลข หนึ่งพัน ล้านเนี่ยมันโตขึ้นมา เพราะว่า Tisco เองนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยโดนมาตรฐานบัญชีใหม่เจ้า tfrs เก้า ตัวนี้เข้าไป เลยทำให้หนี้ stage ที่สอง หนี้ระดับที่สองเนี่ยครับ มันเพิ่มสูงขึ้น ตัวเลขตรงนี้เพิ่มมาก็มีนัยยะอยู่นะครับ รู้สึกจะเพิ่มมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ โดยสาเหตุที่เพิ่มมาครับ ก็เป็นเพราะว่าเจ้าระบบ tfrs เก้า เนี่ยมีวิธีการแยกชั้นลูกหนี้ครับ ที่เรียกว่า เอส ไอ ซี อาร์ เจ้า เอส ไอ ซี อาร์ ตรงนี้แหละครับ คุณผู้ฟังเป็นตัวปัญหาที่ทำให้ Tisco เนี่ยต้องตั้งหนี้สำรองเพิ่มขึ้น เพราะว่าระบบเก่าเนี่ยครับ เวลาที่จะประเมินว่าลูกหนี้เนี่ยจะผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่า ก็ต้องรอให้เขาผิดนัดชำระซะก่อน แต่เจ้าระบบใหม่เนี่ยครับ ไม่ต้องรอให้ผิดนัดชำระหนี้ แค่มองว่ามีความเสี่ยง ก็พอกันเลยจบกันที แค่เนี้ย แค่มองว่าเสี่ยงครับ คุณผู้ฟังจริงๆ แค่มองว่าเสี่ยงก็คือต้องตั้งสำรองเลย โหดมากระบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่แบงค์ครับจะล่มเพราะว่าฟองสบู่เนี่ยโอ้เป็นไปได้ยากมากตอนนี้ ตั้งสำรองกันขนาดนี้ครับ คิดดูว่าหนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหนี้เสีย แค่คุณมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นหนี้เสียได้ คุณก็ตั้งสำรองเต็มพิกัด ตั้งสำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโหดมากๆเลยเนาะสำหรับบริษัทการเงินเนี่ยครับ แต่ถ้ามองในแง่ของเจ้าของธุรกิจก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่สามารถรับความเสี่ยงได้มากนะครับ เราเนี่ยจะอยู่ใน การเดินทางแบบแนวสายกลางนะครับ ก็มองในแง่ดีก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันครับ ทีนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ฟังครับมาดูตัวอย่าง เจ้า เอส ไอ ซี อาร์ ว่ามันโหดขนาดไหน สมมติครับว่าคุณผู้ฟังเนี่ยปล่อยกู้ใช่ไหมครับ แล้วลูกหนี้ของคุณผู้ฟังเนี่ยมีสินทรัพย์น้อยกว่าหนี้สิน พูดง่ายๆว่า ดี อี ratio อะครับมากกว่าหนึ่ง จบแล้วครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเนี่ยต้องตั้งสำรองหนี้เลย คิดดูครับว่าโหดขนาดไหน คุณผู้ฟังลองนึกดูนะครับว่าเด็กที่จบใหม่ๆทำงานใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินได้อย่างไรถูกไหมครับ แค่กู้เงินมาซื้อรถคันนึงเนี่ยก็กลายเป็นหนี้สินแล้วครับ จะเอาทรัพย์สินที่ไหนมาให้มันมากกว่าหนี้สิน คืออยู่เฉยๆอ่ะคุณผู้ฟังก็กลายเป็น stage สองไปแล้วครับ คือกลุ่มมีความเสี่ยง เห็นไหมครับว่านี่แค่ตัวอย่างเดียวนะครับ คุณผู้ฟัง อีกตัวอย่างนึงเนี่ยคือหากว่าคุณผู้ฟังเนี่ยปล่อยหนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งครับ แล้วคนคนนี้เนี่ยทำธุรกิจใช่ไหมครับ สมมติว่ารายได้เขาลดลง แล้วดูแล้วว่าการที่รายได้ลดลงเนี่ยเริ่มส่งผลต่อสุขภาพธุรกิจของคนคนนี้นะ ก็จัดเข้า stage สองเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณผู้ฟังไปเปิดงบการเงินของธนาคารหลายๆธนาคารตัวใหม่นะครับ แล้วคุณผู้ฟังเนี่ยเข้าไปในงบกำไรขาดทุนนะครับ เห็นตัวเลขเนี่ยที่เขียนว่าผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวตรงนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาบอกความเสี่ยงครับว่ามีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งจากที่ผมดูของ Tisco เองเนี่ยเทียบกับพอร์ตแล้วครับ เจ้าตัวเลขตัวนี้เนี่ยถือว่าน้อยมาก อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านใช่ไหมครับ ส่วนพอร์ตที่มีอยู่เนี่ยคือระดับแสนล้าน ตัวเลขตรงนี้เนี่ยถือว่าน้อยมาก แถมเป็นตัวเลขที่มีโอกาสไม่เกิดขึ้นจริงครับ พูดง่ายๆว่าเป็นใส่เข้ามาเพื่อความกังวลล้วนๆเลยครับ คุณผู้ฟัง คือทำให้เราเนี่ยได้เห็นอะไรมากขึ้น ได้รู้สึกกลัวมากขึ้นนั่นเอง ก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็กลับไปที่ กำไรของ Tisco อีกนะครับ ถ้าลบเจ้าตัวนี้ออกไปเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเลยครับ ว่าตัว Tisco เนี่ยจะมีกำไรอยู่ที่เกือบๆสามบาทเลยของไตรมาสนี้ แล้วอีกอย่างเนี่ยหนี้ศูนย์ของ Tisco ถ้าคุณผู้ชมดูในงบนะครับ จะเห็นว่าหนี้ศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมา เพราะว่ามันไปรวมอยู่ในเครดิตที่คาดว่าจะขาดทุนตรงนี้แล้ว ส่วนหนี้ศูนย์ที่ Tisco เพิ่มเข้ามาในปีนี้ครับ ผมเข้าไปดูมาในงบอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้ามาของเก่า ของเก่ามีอยู่ที่ สองจุดสี่ เพิ่มเข้ามาเป็น สองจุดห้าหก ถือว่าน้อยมากๆครับ ถือว่าน้อยมาก เทียบกับอีกหลายๆบริษัท ตรงนี้ถือว่าน้อยมาก อ๋อ แล้วก็ขอแถมอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ tfrs เก้า เนี่ย เจ้า tfrs เก้า เนี่ย นอกจากนั้นแล้วครับ คุณผู้ฟังนอกจากที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเนี่ย ยังมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นบทความครับ ที่เขียนโดยคุณ สินสิริทางสมบัติ ก็ส่วนที่ผมอยากให้อ่านนะครับ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยละกันครับ เขียนไว้ว่าส่วนการจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคล ปัจจุบันอนุญาตให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องสามารถนำค่าเผื่อสงสัยหนี้ศูนย์หรือเงินสำรองที่ถูกตั้งขึ้นตามข้อกำหนดของธนาคารแห่งประเทศไทยมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายเพื่อหักภาษีได้ เฮ้ย เพื่อหักภาษีได้ ตรงนี้แหละครับคุณผู้ฟังทีเด็ด คือถ้าผมตีความไม่ผิดนะครับ จากตรงนี้เนี่ยหมายความว่าบริษัทครับสามารถนำหนี้ศูนย์หรือเงินสำรองเนี่ยที่ต้องใช้กันไว้เนี่ยมาจ่ายภาษีแทนได้ หรือเผลอๆอาจจะมาช่วยหักลดภาษีไป ตรงนี้เขียนไว้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ว่าเอามาจ่ายแทนภาษี หรือว่าเอามาช่วยจ่ายไปก่อน แต่ไม่ว่าจะอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ทั้งสองอย่างนี้ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งคือดีกับกลุ่มธนาคารทั้งนั้น เพราะว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยจ่ายภาษีกันทีนึงก็หลายหลายร้อยล้านอยู่นะครับ ก็เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิเลย การที่เราเนี่ยไม่ต้องควักเงินสดออกไปจ่ายภาษีครับ ก็ถือเป็นเรื่องดี ได้เก็บเงินสดนั้นไว้ในยามอื่น ไปลงทุนไปทำอะไรก็ว่ากันไป ก็ถือเป็นเรื่องดี ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Stock Addict Podcast เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ